สวัสดีครับพี่น้องพวกช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศย่ำเย็นพี่น้อง จอเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พอสาวน้อย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง บ่าวตุ้ย ซอยกันกับทีมงานเบื้องหลังเขานี่ครับพี่น้อง ตอนนี้เสร็จแล้วรอปั่นไฟอย่างเดียวพี่น้องสุดยอดบ่ รอปั่นไฟอย่างเดียวพี่น้อง พอดี นี่ครับ พี่ทอด เด็กๆอันสะลูกสาว เดี๋ยวเดินมาดูภาพมาเบิ่งพี่น้องบรรยากาศ นี่ นี่ครับพี่น้องเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวยางมาหาอีจอยกัน อยู่ไสล่ะ จอยนั่งตรงไหน เอมมี่มรกตนั่งตรงไหนอ่ะ ยังเราหาลูกสาวกัน
ไปเนี่ย เฮ้ยไปตัด มันเริ่มเยอะเลย
อยู่ทางไหนบ้าเนี่ย บ่เห็นครับพี่น้องโอ้ย ยังเราหาก่อนบ่เห็น อ้าว ทีมงานจอวงสองอ่ะ เสร็จแล้วเหรอ รอปั่นไฟอย่างเดียวเหรอ ทำไมได้ที่นอนดีจังเลยอ่ะ โอ้โห พัดลมก็มีเป็นสิบ
เลือกเลยเปิดสิบตัวเลย
สบายมากแล้วมีปลั๊กไฟไหม
ไม่มี
นั่นแหละก็โง่ต่อไป นี่ โอ้ยอมมาโง่ทีมงานพี่น้องโอ้ นี่จำได้แล้วครับนี่ นี่ครับฟังลูกสาวตัว เป็นยังไงล่ะ หวังว่าวันนี้คือสิปลอดฟ้าปลอดฝนนะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอ้ามาเจอใคร มาเจอใครเนี่ยโอ้ สวัสดีคุณลูกสาวอะไร
หนูว่าเราสิไปซื้อขนมตุมตามก็แม่ภาพ
ยาวา
แม่ภาพเอาขนมตุมตามมาขายอย่างหลายรสเลย ห่อใหญ่ใช่
คุณย่าเหรอ จะขายยังไง
ไม่รู้
มาทีหลังเดี๋ยวจะพาไลฟ์สดไลฟ์สดขายเอาไหม
บ่แม่นเฮาสิไปซื้อน้ำเพิ่นได้อเดี๋ยวนี้
เออกลับไปซื้อน้ำเพิ่นแล้วก็มาขายต่อตัว
โอ้ยไม่ไได้ เขาก็จะว่ามันแพงเกินไป
ทำไม
เราจะมาขายไม่ได้กำไร เราก็จะเฮาซื้อกินน้ำเพิ่นนั่นล่ะง่ายสุดแล้ว
โอ้จะไปซื้อวะ
แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ทันได้ไปซื้อค่ะ เขาจัดของอยู่
เอา คนเมื่อคืนนี่คือ พัดเอาเขาคนมานี่เป็นเป็นจังไหนลูก เออสวยอยู่แหละอ่าแล้วเอมี่ไปไหนน้องเองไปไหนละ
ไป เหมือนจะไปเอาของ ไปเอาไปจัดอุปกรณ์
เพิ่งมาดูเองร้องเพลงเมื่อคืนนี้จังๆเมื่อคืนนี้ สุดยอดเลย
สวยไหม
โอ้เพี้ยนนะหลี
โอ้
<laughs>
มันเป็นความแตกต่างค่ะคือคันเฮาบ่เปลี่ยน
ปล่อยฟังด้วย
คือคนอื่นน่ะ เขาร้อง เขาร้องแบบเสียงดีเบิดแล้วเด้
เออ
เขาไล่มาแบบเสียงดีเบิดแล้ว
เออ
เฮามาร้องเพี้ยนปึ๊บบัดทีนี้เฮาก็สิต่างหมู่เด้
โอ้
เนี่ยมันมีอยู่สามคนแม่นบ่เขาเจ้า
ร้องกับใครแม่แก้มด้วยเหรอ
แม่นเขาเจ้าร้องแบบเสียงดีไปเลย
แม่แก้มคนหนึ่ง เออ
หนูขอแตกต่างบัดทีนี้ทุกคนเขาก็สิบ่จำมันเสียงดีเด้
เออเออ
เพราะว่าเออมันวงนี้มันเสียงดีเบิดทุกคนแล้วสิแหม
เออ
เขาก็สิจำเสียงบ่ดีเด้บัดทีนี้
เออใครเจ้าสิมาคอมเมนต์ด่าไปสั่น
เว้ย
โอ้ใครเจ้าสิมา
หนูตั้งใจ
ให้เขาแก้ไขตีติงไปสั่น
เออหนูตั้งใจแล้วค่ะ
น้อมรับบ่น้อมรับบ่น้อมรับ
น้อมรับ
อันนี้คือตั้งใจจะไปซื้อขนมหรืออะไรเนี่ย
ไม่หนูทักว่าแกเอาขนมมาขายแกบอกว่าเดี๋ยวลงเอ่อทำอะไรเสร็จก็ไปซื้อหนูก็เลยว่าจะไปซื้อก็ตอนนี้แกก็ยังไม่เสร็จเหมือนกัน
เออ สิไปใส่บัตรเนี่ย
จักหนูว่าหนูจะไปย้ายของ
เตรียมของแล้วไปเนี่ย เตรียมของแล้วไป
อันนี้เสียบอันนี้เสร็จแล้วเหลืออันนั้นเหลือชุดแต่ว่าชุดยังไม่กล้าเอาออก
เป็นหยัง
นี่เด้
มันบ่ได้มีเลยล่ะมันมันโป่งเลยล่ะ
เนาะหนูก็ว่าล่ะคือหมู่บ้านล่ะเนาะ
มันสิเป็นหยังเจ้าของอยู่ไสล่ะแบกเองเหรอ
ไม่แบกเองแต่ว่าเวลาเก็บเราต้องวิ่งเก็บเพราะว่าให้เขาเก็บมันก็เทิงเขาเก็บของเขามันก็สิมันก็สิบ่ทันกัน
เออจ้างหรือว่าจ้างเขาบ่
ใช่
จ้างวันเท่าไหร่ ร้อย
ร้อยห้าสิบ อันนี้ด้วยยกลังมานี่ด้วย
เอาสู้ว่ามื้อใดเฮาแบบสู้ว่าเฮาได้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่นซอยกับใครแน่แต่มื้อใดเฮาบ่ได้ก็คือโจกเอง เอาสู้ว่าเฮาบ่มีไผได้บัดนี้เฮาโจกเองคุมื้อสิตายบ่สิบ่ตายติ
แม่น
เอาสิบมื้อกับสิบมื้อกับพันห้าเด้ลูก
เจ้าบ่ได้ก็อยู่ใกล้ๆเอา
เรื่องหยังเบิ่งมาเบิ่งดูยันกล้ามขึ้นนี่มาเบิ่งดูเอาเป็นกล้ามดู
มันก็ หนูลากเอา
ลงอ่ะปาดจ้ะ
อุ้ยพ่อมันเยอะแต่ไขมัน น้ำหนักกำลังลด
โอ้ โอ้แต่แบบมื้อคืนนี่หมานบ่
เมื่อคืนบ่
ได้เท่าไหร่บ่ต้องอาย
บ่หนู หนูบ่นับซ้ำ
ได้พอสามร้อยบ่
บ่หนูเป็นคนบ่นับติปจักเที่ยแบบมันพออยู่พออยู่ได้เออหลายกว่าหันอยู่แต่ว่ามันเท่าใดก็บ่รู้
บ่ ได้พอยันบ่ อืม
หนูสิแบบว่านับแบบว่าเข้าบ้านนับจังซี่แหม
โอ้เป็นคนแบบนี้
แม่น
กองกองกองร่วมๆกันไป
แม่นเพราะว่าบ่ได้ใส่ติปแหมเพราะว่าอะไรมากก็หยอดหยอดหยอดเลยแหมค่ะ
ก็ดีเด้อ โอ้เราเราเราจะแบ่งเราจะแบ่งไว้ส่วนใช่ไหม
ใช่ใช่
ส่วนที่เราส่วนส่วน
แม่นค่ะมันก็เลยบ่ได้นับ
ส่วนที่เราใช้ก็ไว้ใช้ก่อน
แม่นคือคันหายก็บ่รู้เลยว่าหายเท่าใด
เราวะเออพูดแล้วพูดแล้วว่าจะซื้อมาลักไปพูดแล้ววะ
แต่ว่าบ่หายดอก อุ๊ยบ่หนูบ่ได้เอาไว้นี่แล้ว
ในของเรามีตัวไหนมีแค่ไหนบ้างของเราของของเราใช้กี่ลัง
มีแค่นี้มีแค่ลังนี้
อะไรลังอย่างไงเบื้องในคือเป็นตาแพงเด้อ ลังอย่างเนี่ยมีหยังขาดบ่
บ่มีหยังมีแต่มงกุฎ
มีหยังขาดบ่เนี่ย
บ่มีค่ะ
มีอะไรบ้างขาด
ไม่มีอ๋อมี
ครบ มีอะไร
อ๋อขาดหลายอย่างเลยค่ะ
ขาดยังไงมาพี่มาพี่มันมืดมาพี่ ขาดยังไงมาบอกให้ฟังดู
เครื่องสำอางค่ะ
ส่วนเอาเอาที่สำคัญคือ
ที่สำคัญเหรอ
ตัวที่แพงสุดมันคืออะไร ที่ว่ามันสำคัญ
มงกุฎหนูใช้สองปีแล้ว
บอกว่าเครื่องสำอางแม่ที่มันแพงสุด
เครื่องสำอางเหรอ
เอาเอามามันเอามาเบิ่งน้ำ
เชื่อ หนูบ่หนูแต่งหน้ายากแม่นบ่
เออเอามาเออ
หนูก็ต้องไปให้ตันเขียนยากให้
เออ
เนี่ย แล้วไอเนี้ยมันต้องใช้มากเลยอายไลเนอร์เพราะว่า
อันเท่าไหร่
อุ๊ยพ่อมันลิ่นแล้ว
บ่มีบ่มีลิ้น มันหยอกก็คือเท่าไหร่
อ๋อบ่ ไม่รู้เหมือนกันอะ
อันอันไหนมาดูดิ
แต่อันเนี้ย
แท่งเท่าไหร่ถึงพอสองร้อยไหม
น่าจะร้อยน่าจะร้อยกว่าไม่ไม่ถึงสองหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งเบิ่งได้พอจื้อไว้เอาจากสิบอันพ่อปะบ่ฤดูกาลพ่อปะ
พอค่ะ พอค่ะ
อันละอันเอาที่ที่
เพราะว่า มันมันเปียงอย่างอย่างว่าที่มันบ่ได้เขียนแต่ตา
เนี่ย
มันเขียนหน้ายากเด้เฮาเขียนหน้ายากนำแหม
เป็นยัง ถ้าเขาขึ้นรับเนี่ย
แม่นค่ะ
ถ้ามากรุงเทพก็บ่ได้ใส่หรอวะ
มากรุงเทพก็บ่ได้ใส่
หรือว่าแล้วแต่มื้อใดขึ้นอยากเอ็ดอยากเอ็ดบ่
เรียกว่า ถ้ามันถึงฉากสองบางวันก็ต้องแต่ง
อืมอันอันเท่าไหร่อ่ะ
น่าจะร้อยยี่สิบกว่าบาทนี่แหละพ่อเออ
อร่อยเศร้าอ่ะสิบอันพันสองโอเคป่ะ
ค่ะ
ไปสี่ก่อนเนี่ยออกก่อน
ฮะ อ๋อ
ถามว่า
แบบนั้นเหรอ
ใส่มาดูยี่ห้อนี้ นี่พี่น้อง
หนูก็จำไม่ได้ อันเนี้ยมัน
อ๋อตัวนี้ไม่ตัวนี้บ่เปลืองเนี่ย
แมนแมนมันมันเปลืองย้อนว่าเขียนหน้ายากนี่ล่ะพ่อถ้าบ่อันนี้ก็
อืม
สองสองแท่งกับอืมใส่ได้เกือบบ่แม่นแต่
เอาหน้าคือใสเนี่ย
ใส่เหรอ
ใสไปไกลๆ
อ๋อ
<laughs> แล้วเป็นไงบ้างวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเรามามาเริ่มเริ่มเริ่มกับวงเราสี่ได้ไหมสี่ห้าวันได้แล้วได้ไหมสี่ห้างานแล้ว
สี่ห้าเลย
มีอย่างต้องคิดว่าเจ้าของต้องปรับป่ะ
ต้องปรับสิ
มีอะไรไหมที่คิดว่าตัวเองเฮ้ยเขาต้องปรับอีกหลายเขาต้องถือว่าเขายังโอ้มีป่ะเต้นได้โอเคป่ะ
เต้นกันเป็นอยากเปลี่ยนชุดอยากซ่าอยู่
โอ้ส่วนมากทุกคนที่ถามแล้ว
แม่น นั่นแหละเปลี่ยนชุดหนูอยากซ่าแม่นหนูต้องมาปรับเรื่องแบบว่าเราต้องวางของแบบว่าให้มันใกล้ๆมือเราให้มันแบบ
คือแบบว่ามันเร็วใช่ไหม เอ อ
ให้มันแบบเหมาะกับเพลงที่สิขึ้นเพิ่น
ใส่เทละหาสุดมาได้บ่ซ้อนอัดอัดเข้าไปเนี่ย
ไม่ได้ชุดแบบทำมาอลังการทุกชุดเลยจะมาใส่ร้อนกันหรือสิมันมันเห็น
ทำไม อืม
มันเห็นข้างใน แต่วันนั้นบอสก็ว่าบ่งามอยู่ชุด
บอกเออเห็นบอสว่าปีหน้าเราเชียร์การเองเนี่ย
เออ อุ้ยพ่ออันนี้ก็สวยอยู่
อันนี้อันนี้ว่าเพื่อนบ่นี่หรือว่าอย่างไรจมให้ฟังซื่อบ่ให้ฟัง
บ่บ่ได้เว้าพื้น เว้าฟัง มันงามมันสวย
อืมสวยจริงแต่บอสยังบอกว่ายังไม่ถูกใจอีก
ใช่มันสวย เออบ่ถูกใจบอส
ป๊าดนี่ครับพี่น้อง
เนาะบ่ถูกใจ เราต้องแบบใด
เป็นตะไหวบ่นี่
ไหว
ชิวๆแล้วทีนี้เออแล้วเราไปยังไงมายังไงเนี่ยนั่งรถบัส
ใช่ นั่งรถบัสค่ะรถบัสศิลปิน
ได้ ชิน
อุ้ยหนูนั่งมาแต่ใดหนูหัวแต่เอารถไปปีกายนี้
ได้ปะ อื
แล้วแต่อันเอารถไปน่ะล่ะสิสิตุยอะ
ม อืมเองเองเองนั่งข้างไอ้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 เอมี่เหรอ
ใช่ค่ะแต่ปกติสิเป็นเอมี่หนูแล้วก็แม่แล้วก็ไอเบียร์แต่ว่ามื้อนั้นมันเป็นน้ำมื้อนี้มันเป็นน้ำอยู่หั่นเบียร์เลยไล่ไล่ไอแซมไปนั่งน้ำไล่ไอแซมไปนั่งน้ำน้ำ
อืม อ่า อื ม อื ม
มันฉลาด
เอาจะได้เอาฝากพ่อพ่อแม่ด้วยเอาฝาก
ค่ะ อยากฝาก
ทับทิมด้วย
ช่องด้วยนะคะ น้องทับทิมลำเพลิน
ว่า คนติดตามเท่าไหร่แล้ว
Official ผู้ติดตามมันมันมันขึ้นจากวันนั้นที่พ่อ
มันมันมันอัพเนี่ย
มันขึ้นจากวันนั้น
เอาบอกด้วย ใจตวนพี่น้องเอ้ยขออยากภาพมันแลนนี่พี่น้องขอจากพันคนไปอ่ะขอขอซะเนี่ยซ้ำซับเพราะว่าพ่อจะกลับวันที่เจ็ดแล้ว
ไปไหนอ่ะ
บ่ได้มาถ่ายพ่อกลับวงสองแล้วไงอันนี้มาซอยซื้อเนี่ย
นี่ไงมันเพิ่มขึ้นมาแล้ว
เท่าไหร่ เท่าไหร่แล้ว
เพิ่มขึ้นมาหนึ่งร้อย
เป็นเท่าไหร่ล่ะสาม
เป็นสองร้อย
โอ้สามร้อยแล้ว
ไซ
สองบ่
สอง
สองร้อยหกพี่น้องเอ้ยฝากติดตามทับทิมนะพี่น้อง ทับทิมเมืองลำเพลิน Official ไอ้เพิ่นผ่านโปรผ่านเกณฑ์แหน่พ่อได้ค่าปทุมปทุพอได้ได้ลงในสดแหน่พ่อได้ค่าเครื่องสำอางอายไลเนอร์บอกเอิ้นนะ
ค่ะ อืม แม่นค่ะ
อืมเอาจังไดครับพ่อเป็นกำลังใจเด้อลูก
ค่ะ
อยู่เท่านี้แหละเดี๋ยวจะเดินมาอัปเดตบ่อยๆเด้อ
ค่ะ
อ่าอย่าลืมมาเจอกันวันนี้ที่ไหน
วันนี้ที่ไหนล่ะ
นี่อ่ะ
บาง
อ่ะปากทางเข้าวัดลาดประดุกหลังโฮมโปรบางบัวทอง
อ๋อบางบัวทองค่ะ
อืม ไม่กำลังใจทับทิมได้
หนูคือสิจำได้เนาะหนูกับ
พ่อคือจำได้ซะแล้วผู้ใดเมาเมาเมาผู้ใดสะดวกมากกับมาบ่สะดวกมากก็ต้องมา
สะดวกมากบ่สะดวกก็ต้องมาค่ะเพราะว่าหมอลำหมอลำก็บ่สะดวกหมอลำก็ยังมาน่ะเด็ก็ต้องมาเบิ่ง
สรุปแล้วต้องมา นะ อ่ะสู้ๆได้ล่ะเด้อ
ค่ะ
บ่แน่เด้อถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีอาจสิสิบแท่งไม่งั้นก็ไม่รู้แล้วแต่บ่บอกช่วงนี้บ่ค่อยบอกไผเอาสู้ๆนี่ครับพี่น้องเอาคลิปนี้ฝากไว้สำนี้คลิปหน้าจะพอไหมพี่น้องฝากเบิ่งน้องทับทิมนะพี่น้องเนาะปฐมาพี่น้องเป็นกำลังใจเพิ่นศิลปินน้องใหม่เนาะนี่ครับพี่น้องวันนี้เจอกันที่ปากทางเข้าวัดลาดประดุก
ขอบคุณค่ะ
ลานตลาดมีดีพี่น้อง หลังโฮมโปรบางบัวทองนี่พี่น้องเนาะผู้ใดสะดวกมากกับมาผู้ใดบ่สะดวกกับเขากุ้มปิดพี่น้องหนึ่งวันหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทสามวันสามร้อยสามสิบสามบาทพี่น้องเนาะผู้ใดเหมาไปแล้วก็ล่อล่อล่อพี่น้องเนาะหกร้อยหกสิบหกบาทพี่น้องเนาะเอามาเป็นกำลังใจทุกคนพี่น้องไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ